ไอ้เชียง
ตีนมัน ตีนมันเป็นไง
ตีนมัน ตีนมัน ตีนมันนิ่มนิ่มว่ะ
ตีนมันนิ่มเหรอ
เออ
ขอกูลองจับหน่อยนะ ไม่ได้ยัดหัน
มึงจะจับทำไม
วิ่งขี้ตะนีถึงว่าเยฟักเอาอะไรมาให้เนี่ยใส่เข้ารถแผลบแผลบแผลบ หัวลิเกจะกินขนาดส้นตีนยังห่วง ไอ้ลิเกห่วงก็ทั้งส้นตีน
กูอุ้มของกูมากูต้องพิสูจน์ของกูคนเดียว
โอ้ เรื่องของมึง ไอ้ลิเกตำแหน่ง
ตีนมัน
ตีนมัน
หน้ามึง
มามั่วอะไรกันหน้ากูล่ะ
ตีน
ตีนมัน
หน้า
หน้ากู
หน้า ตีน
ว้าย เฮ้ยนี่ถึงจะหน้ากูนี่ตีนมัน
มึงก็พูดผิดอยู่ดีนะไอ้เชียง
กูน่ะทำบาปไม่ขึ้นนี่ว่าเป็นผู้หญิงแน่เลย
มึงอย่าว่าไปในเชียง
อะไรอ่ะ
หน้ามึงน่ะอยากมาตีนเขาอีก
อ๋อ มึงพูดอย่างนี้ก็หาว่าหน้ากูแข็ง โอ้จริงด้วยแข็งอย่างกับหนังส้นตีน มึงก็พูดเรื่อยเลยพากูทะลึ่งมึงเนี่ย
เดี๋ยว เฮ้ย อย่าว่าแต่ตีนเลยเชียง ขาอ่อนมัน ขาอ่อนมันก็นิ่มนิ่มว่ะ
ขาอ่อนมานิ่มเหรอ
เออ
ไหนกูลองหน่อยนานไม่ได้ยัดหา วิ่งขี้ตะนี วิ่งหวงไป
ไม่ต้อง
โอ้หวงจริงๆไอ้ลิเกขี้หวง
ขาอ่อนมัน
ว่าระยะนี้ขี้เหนียวเป็นหย่อมหย่อม
ขามึง
ขาโก
ขาอ่อนมัน
ขามัน
ขามึง
อุ้ยจับไม่ขยงมือเลยนะมึงเนี่ย กุมารทองได้รับความกระทบกระเทือนหมด นี่ไม่ใช่ขามันเลยบ้า
แล้วอะไรไอ้เชียง
นี่น้องกูน้องกู น้องกู
พกมาด้วยเหรอ
ไม่พกมาเอาไว้บ้านหมาจะได้ข้าวไปยัดหา
นี่เนื้อตัวมันนิ่มไปหมดเลยเชียง
โอ้ยสังเกตง่ายจะตายไป มึงสังเกตง่ายจำอยากจะรู้ผู้หญิงผู้ชายนะกูบอกให้เลยว่าสังเกตง่าย
เออ
ถ้าผู้ชายนะอกก็จะแบนอย่างเราเนี่ยอย่างแบนอย่างนี้
ถ้าเป็นผู้ชายอกต้องเรียบแบน แต่ถ้าเป็นผู้หญิง
ถ้าเกิดเป็นผู้หญิง มันก็ต้องมี
มีอะไรวะ
ผู้ชาย อ้าวผู้ชายในอกจะแบน
ถ้าเป็นผู้ชายอกต้องเรียบแบน
แต่ ถ้าเป็นผู้หญิงมันต้องมี ไอ้ราชันมึงไปไหนเนี่ย อุ้ยกูนึกว่าหาย
ก็บิดกระบวนอยู่นั่นแหละเชียง
กูอาย
ถ้าเป็นผู้หญิงมันต้องมีอะไร
ผู้หญิงก็ต้องมี
อ๋อไอ้ปอนปอนนี่ที่เขาเรียกว่านมใช่ไหม
เฮ้ย อุ้ยเฉลิมชัยมาลัยนาค คุณพูดไปได้ยังไงนมเนี่ยหยาบคายนะครับ
นมหยาบยังไงวะ
ใครเขาเรียกนมเขาเรียกว่าพัดถันครับ
แหมไอ้ลุยเขียวหมาฆ่า
หมาพันธุ์บูเดิ้ล
รู้จักสับข้าวด้วยนะมึงนะ นมนี่ไม่หยาบหรอกนะไอ้เชียง
ไม่หยาบยังไง
แม่ฉันที่ให้กำเนิดฉันมา
อ่าฮะ
ท่านก็ต้องมีนม แม่แก
อ่าฮะ
เป็นหมาใช่ไหม
อยู่แล้ว
แม่แกก็ต้องมีนม
อยู่แล้ว
แต่ถามหน่อยเชียง
ถามเถอะ
แม่มึงมีนม8 เต้าเนี่ย
อ่าฮะ
มึงชอบกินเต้าไหนวะ
โอ้โห มึงน่ะรู้ไม่จริงแล้วอยากจะมาพูดใครบอกมึงว่าแม่กูมี8 เต้า แม่กูมี12 เต้าโว้ย
แม่มึงพันอะไร
อ้าวพันบูเดิ้ล แล้วกูน่ะเป็นลูก
แล้วมึงชอบกินเต้าไหน
กูเป็นลูกที่ฉลาด จะกินนะกูก็ต้องเลือกกินเต้าท้ายๆน้ำนมมันเยอะ
อ๋อไอ้ลูกหมาฉลาด
อยู่แล้ว
ไอ้เต้านี้น้ำนมมันคงจะเยอะสิท่า ไอ้เต้าแหลมๆที่อยู่ใต้หางแม่มึงใช่ไหม ถึงว่าปากมึงถึงได้บวมเจอขนาดนั้น
นั่นไม่ใช่นม
และอะไร
นี่กูว่าพิสูจน์เลยดีกว่าจะได้รู้ความจริง
ตกลง
จัดการเลย